กินได้ใช้ได้ทุกคน แต่สุดท้ายวันนี้ที่บอกว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นทุกคนเกือบจะไม่เหลือสักคนค่ะ จากเถียงหัวชนฝาตอนนั้นค่ะระวังตอนนี้ค่ะ หัวแตกเลือดโชกกันไปค่ะ เพราะมัวแต่เอาใจทุกคน พี่แอนณัฐมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร ที่ผ่านมาค่ะ เราเหนื่อยกันไหมคะกับการที่เราต้องจะเอาใจคนทุกคน เพราะอยากให้ทุกคนชอบเราค่ะ แต่กลับไม่ค่อยสนใจเราเลยจริงๆ เพราะไม่ใช่ทุกคนค่ะ จะเป็นลูกค้าของเรา เลือกให้ถูกค่ะ แล้วมุ่งไปให้สุด ดังนั้นค่ะ เราเอาใจทุกคนเหมือนกันไม่ได้ เพราะทำให้แบรนด์ของเราขาดเอกลักษณ์ค่ะ สับสนในตลาดและจะไม่ได้รับความสนใจจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างแท้จริง จนอาจจะกลายเป็นไม่มีใครสนใจเราเลย เลือกกลุ่มเป้าหมายให้ถูกกำหนดกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์แล้วออกแบบกลยุทธ์ให้จับ target ให้อยู่หมัด ดูอย่าง Muji เลือกขายคนที่น่าจะรักแบรนด์เขาสวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk โดยพี่แอนค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะ วันนี้พี่แอนต้องขอฝากช่องรายการ 527 Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดค่ะสำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอเราค่ะ ช่อง 527 Talk จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ค่ะ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูก และการสร้างแบรนด์ หรือเรียกว่ามารู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจังค่ะ โดยการเอาหลักการของวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างเคสจริงแบรนด์จริงค่ะ ในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามาก ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานทำช่อง 527 Talk ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะจะพามาไขปริศนาและตีโจทย์ที่ดูจะง่ายๆค่ะ แต่ที่จริงแล้วแอบยากอยู่เหมือนกันค่ะ ใครที่เคยเห็นแบรนด์ต่างๆ แล้วบางทีก็นึกออกขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงขายได้ ขายดีแบบนี้นะ ทั้งที่ดูแล้วน่าจะขายยากอยู่ แต่กลับมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ หรือแม้แต่แบรนด์ดังๆ ระดับโลกที่เห็นมาหลายแบรนด์ค่ะ ก็ยังสงสัยว่าทำยังไงกันนะ ถึงมีลูกค้าได้ต่อเนื่องเพราะแบรนด์ที่สามารถทำได้แบบนี้ เพราะยึดหลักการที่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นลูกค้าของเรา และแบรนด์ต้องเป็นผู้กำหนดว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายสำหรับเจ้าของกิจการขนาดเล็กที่ผ่านมาเราเหนื่อยไหมคะ กับการที่เราต้องเอาใจคนทุกคน เพราะอยากให้ทุกคนชอบเรา แต่กลับไม่ค่อยสนใจเราเลยจริง ๆ ค่ะ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเป็นลูกค้าของเรา เลือกให้ถูกค่ะ แล้วเรามุ่งไปให้สุด ดังนั้นค่ะ เราเอาใจทุกคนเหมือนกันไม่ได้ เพราะทำให้แบรนด์ของเราขาดเอกลักษณ์ สับสนในตลาดค่ะ และจะไม่ได้รับความสนใจจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างแท้จริง จนอาจจะกลายเป็นไม่มีใครค่ะสนใจเราเลย และเป็นเรื่องที่พอถามที่ไรก็มักได้คำตอบว่ากลุ่มเป้าหมายของเราก็เป็นทุกคนไง โดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กที่พี่แอนพูดไป ที่มักจะเถียงหัวชนฝาว่าก็ของเราใครก็ใช้ได้ ใครก็ซื้อได้ กินได้ใช้ได้ทุกคน แต่สุดท้ายวันนี้ที่บอกว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นทุกคนเกือบจะไม่เหลือสักคนค่ะ จากเถียงหัวชนฝาตอนนั้นค่ะระวังตอนนี้ค่ะ หัวแตกเลือดโชกกันไปค่ะ เพราะมัวแต่เอาใจทุกคน ความสำคัญของการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย และทำไมต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายด้วยเพื่อมีคนสงสัยว่าทำไมการขายถึงไม่เปิดกว้างไว้ก่อน ให้ลูกค้าทุกกลุ่มเข้าถึงแบรนด์ของเราง่ายๆ จะตั้งกลุ่มเป้าหมายไปทำไมกันนะ สาเหตุที่แบรนด์ควรมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายค่ะ เพราะเราจำเป็นที่ต้องโฟกัสมากกว่าหว่านล้อมค่ะ ด้วยปัจจัยของระยะเวลาการทำธุรกิจ การใช้ต้นทุนและที่สำคัญค่ะ ตัวตนของแบรนด์ต้องไม่เสียไปค่ะ จะต้องดึงดูดกลุ่มคนที่ใช่ให้เข้าหาเรา ดังนั้นพอเราวางตำแหน่งคุณค่าของแบรนด์ไว้แล้วค่ะ สิ่งที่ต้องทำในลำดับถัดมาก็คือหากลุ่มเป้าหมายค่ะ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายมีความสำคัญมาก เพราะการโฟกัสไปที่ลูกค้าที่เหมาะสมค่ะ จะช่วยให้แบรนด์เราสามารถใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถดึงดูดลูกค้าที่ต้องการได้จริงๆ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายช่วยให้แบรนด์ค่ะ ไม่สูญเสียตัวตนและสามารถสื่อสารคุณค่าไปยังกลุ่มคนที่น่าจะสนใจได้ตรงจุดค่ะ การที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำการตลาด เราต้องเข้าใจค่ะว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายของเรา พวกเขาอยู่ที่ไหน มีกำลังซื้อแค่ไหน และพวกเขามองหาผลิตภัณฑ์หรือบริการอะไร สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นพื้นฐานให้แบรนด์สามารถสร้างกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพได้ มาดู Muji ค่ะ ที่เลือกขายคนที่น่าจะรักแบรนด์เขาอย่างเดียว Muji ค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องใช้สไตล์มินิมอลค่ะ ที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ว่ามีจุดยืนที่ชัดเจนมาก และทำแบรนด์ได้ยั่งยืนค่ะ มาดูกันว่าเขามีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายยังไงนะคะ ถ้าจะให้ลองนึกถึงร้านที่ขายของสไตล์เรียบๆ ดูclean clean ใครๆก็นึกถึง Muji แบรนด์จากญี่ปุ่นนี้ค่ะ และถึงจะดูเรียบ แต่ราคาเป็นไงคะ กลับสวนทางและยังมีคนซื้อสินค้าตลอด ยิ่งในช่วงหลังที่มีการปรับราคาลงไปบางส่วนค่ะ ก็ดูเหมือนว่า Muji จะมีฐานกลุ่มลูกค้าที่เพิ่มขึ้นค่ะ สัญญาณเหล่านี้ค่ะ มองว่าเขามีการกำหนด brand value ที่แข็งมาก และพอยืดหยุ่นเรื่องราคาให้เข้าถึงง่ายขึ้น ลูกค้าก็กลับมีมากขึ้นค่ะ และลายสินค้าตัวเองก็มีเยอะขึ้น ไม่ได้อยู่แค่ของใช้ในบ้าน แต่ขยายไปยังกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเครื่องสำอาง และเปิดเป็นบาร์คาเฟ่ในบางสาขาอีกด้วยนะคะ ด้วยการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าหลากหลายในการ ตั้งกลุ่มเป้าหมาย ทางแบรนด์เองก็มุ่งเน้นไปที่ target ที่ต้องการสินค้าอะไรคะ คุณภาพ ในราคาที่เข้าถึงได้ พร้อมทั้งสร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งที่ดีค่ะ และมีการสื่อสารที่ตรงจุดทำให้แบรนด์ Muji สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้ในระยะยาว การตั้งกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ Muji ค่ะ เขามีวิธีเรียกว่าหลายมิติโดยเริ่มที่อะไรคะ ความชอบในความเรียบง่าย นี่คือคุณค่าที่แบรนด์ตอบโจทย์ลูกค้า เขาต้องการให้ผู้บริโภคที่ชื่นชอบความเรียบง่าย ชื่นชอบสไตล์มินิมอล บวกกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มักจะลงทุนในเรื่องสินค้าคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผลค่ะ นอกจากนี้ค่ะ Muji ยังมีการปรับกลยุทธ์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในต่างจังหวัดมากขึ้น โดยการเปิดสาขาใหม่ๆค่ะ และนำเสนอสินค้าที่ราคาเข้าถึงได้ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าประเภทของใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะ แบรนด์ Muji ค่ะ ตั้งราคาที่ต่ำลงสำหรับสินค้าหลายรายการค่ะทำให้ดึงดูดกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ และเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ นั่นแปลว่าลึกๆแล้วมีหลายกลุ่มที่จับจ้องอยากได้สินค้าของแบรนด์ แต่อาจจะอะไรคะ ไม่สะดวกต่อการจับจ่าย พอถึงตอนที่ปรับราคาให้เข้าถึงง่าย แบรนด์ก็ได้กลุ่มว่าที่ลูกค้าเหล่านี้ไปค่ะ ซึ่งต่อยอดไปสู่กลยุทธ์ด้านการตลาดและการสื่อสารของแบรนด์ Muji มีการใช้สื่อโฆษณาในรูปแบบต่างๆ เช่น ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ การใช้อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ในแต่ละพื้นที่เพื่อสร้าง brand awareness และจัดอะไรคะ โปรโมชั่นกระตุ้นความสนใจของลูกค้า ด้วยการกระจายโปรลดราคาไปยังกลุ่มสินค้าหลาย ๆ อย่างทั่วถึง เลยทำให้เกิดประสบการณ์การช้อปปิ้งที่เพลิดเพลินค่ะ ด้วยการขยายพื้นที่ร้านให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และจัดโซนสินค้าราคาประหยัดให้ลูกค้าสามารถเลือกช็อปได้มากขึ้น เท่ากับว่าบรรยากาศของร้าน Muji ตอนนี้นะคะ ดึงความสนใจของกลุ่มเป้าหมายให้อยู่ที่ร้านได้นานขึ้น เพื่ออะไรคะ เพื่อเลือกสรรสินค้า หรือให้เห็นว่ามีสินค้าอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจ ในวันนี้ค่ะ อาจจะยังไม่ซื้อ แต่ถ้าวันต่อๆไป มีจัดโปรโมชั่นเมื่อไหร่ พวกเขาก็จะรอช้อปปิ้งเมื่อถึงเวลานั้น เป็นอีกเคสที่ไม่หลงลืมคุณค่าของแบรนด์ และรู้จักปรับตัวเพื่อขยายฐานลูกค้า เพราะแบรนด์ Muji ค่ะ เห็นความสำคัญของกลุ่มเป้าหมาย เพราะเห็นความสำคัญของกลุ่มเป้าหมายหลัก และกลุ่มเป้าหมายรอง เขาเลยมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคาและสินค้าเพื่อสร้างความรู้จักในวงกว้างให้มากขึ้นไปอีก นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่แบรนด์ต้องตัดสินใจและทำให้ตรงจุดค่ะ 4 ขั้นตอนในการกำหนดตลาดเป้าหมาย Target Market เราค่ะ และนี่คือแนวทางการค้นหา Target Market หรือการกำหนดทางการตลาดเป้าหมายสำหรับใครค่ะอยากกำหนดให้ตรงกลุ่มและถูกจุด อันนี้เป็น 4 ขั้นตอนแบบง่ายๆนะคะ มีอะไรบ้าง 1. ค่ะ การเลือกกลุ่มตลาดว่าเราจะอยู่ใน niche market หรือ mass market ค่ะ ตรงนี้เราต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวแบรนด์ของเราด้วยนะคะว่า คุณค่าที่เรามีมันตอบโจทย์แค่เฉพาะกลุ่ม หรือเป็นการแก้ไขปัญหา pain point ของหลายๆคนรวมทั้งอะไรคะความพร้อมของสินค้าเราว่าจะสามารถกระจายไปได้อยู่ในระดับไหนด้วย 2 ค่ะ ตั้งเป้าหมายที่กลุ่ม Target มองหา เมื่อเลือกกลุ่มการตลาดไปแล้วค่ะ จะมาที่การตั้งเป้าหมายที่ลูกค้าของแบรนด์มองหาค่ะ ข้อนี้ค่ะ ถ้าให้เขียน Mind Mapping ก็จะเห็นภาพรวมเลยค่ะ ที่ครอบคลุมว่าแบรนด์ value ของเราค่ะ มีอะไรแล้วเรียงลำดับความสำคัญของออกมาค่ะ จากมากที่สุดไปน้อยที่สุดค่ะ 3 ค่ะ แบ่งระดับความสำคัญระหว่างกลุ่มเป้าหมายหลักกับกลุ่มเป้าหมายรอง การคาดการณ์ถึงการตอบสนองของกลุ่มเป้าหมายว่าจะเข้าถึงใครบ้างค่ะ ถ้าได้เรียงลำดับออกมาหาเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มแรกที่พวกเขาจะเข้าหาคือใคร เรื่องการทำ Marketing ก็จะเน้นที่กลุ่มนี้ก่อนค่ะ 4 ค่ะ เลือกทำเลและช่องทางการสื่อสาร จะขายของให้ได้ก็ต้องบอกให้ถูกจุดและบอกให้ถูกที่ค่ะ ถ้าเราจะขายอาหารคลีนในราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ไปวางขายในตลาดนัดแบบนี้ก็อาจจะพังก็ได้นะคะ ถึงแม้คนจะเดินพลุกพล่านไปมา แต่ว่าด้วยธรรมชาติของกลุ่มเป้าหมายที่ไปเที่ยวเล่นที่ตลาดนัด เขามองหาของกินที่เน้นรสชาติอร่อยค่ะ แคลอรี่ไม่เกี่ยงค่ะ ราคาประหยัดและกินแล้วมันฮิวจิตใจไม่ได้กินเอาสุขภาพค่ะ 3 Key issue หลักค่ะ ที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมาย ถ้าอยากให้แบรนด์ประสบความสำเร็จ 1 ค่ะ คือการสร้างเอกลักษณ์แบรนด์ที่ตรงใจ การเข้าใจกลุ่มเป้าหมายค่ะ ช่วยให้เจ้าของธุรกิจสามารถกำหนดบุคลิก และคุณค่าแบรนด์ที่สอดคล้องกับความต้องการ และความชอบของลูกค้าได้ชัดเจนค่ะ 2 ค่ะ เพิ่มความเชื่อมโยงทางอารมณ์ค่ะ การรู้จักกลุ่มเป้าหมายทำให้แบรนด์เราค่ะ สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและน่าเชื่อถือกับลูกค้าได้ ผ่านอะไรคะ ผ่านการสื่อสารที่เหมาะสม 3 ค่ะกำหนดทิศทางกลยุทธ์แบรนด์ ความเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย ช่วยกำหนดวิธีการและช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม ส่งผลให้แบรนด์มีความโดดเด่นและยั่งยืนในตลาด เพราะฉะนั้นค่ะ กลับมาตั้งหลักดีๆ ค่ะ แล้วศึกษาดูว่ากลุ่มคนที่น่าจะรักแบรนด์เราคือใครกันแน่ เพราะเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่คนจะรักแบรนด์เราเท่ากันทุกคน ดังนั้นค่ะเลือกกลุ่มเป้าหมายให้ดี และขอย้ำว่า พอเลือกแล้วศึกษาเรื่องการทำการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายให้ถูก ทั้งช่องทางการขาย การเลือกทำเล การเลือกเครื่องมือสื่อสาร และลองดูว่าลูกค้าของเราหรือกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือก มีพฤติกรรมซื้อขายยังไง จะได้พูดคุยกันได้ตรงจุดค่ะ และถ้าคุณสนใจเรื่องการสร้างแบรนด์ค่ะ และหรืออยากศึกษาเรื่อง branding มากขึ้นค่ะ ฝากติดตามเราช่องที่ช่อง 527 Talk นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรค่ะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอนและทีมงานจะได้หาเรื่องราวที่ทุกคนสนใจมานำเสนอค่ะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ